สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเมือง เอานมให้งัวครับผม งัวน้อยออก หมู่บ้านนี่ครับ ขาหัก แม่เหยียบ นี่ครับ ตอนนี้กำลัง ทำการเรา ให้เพิ่นกินนมหัดกินนมครับผม ออกมาหมานเป็นตัวเมียแต่ว่าโชคร้ายแน่แม่เหยียบขาหัก คุมกันตั้งแต่เมื่อวานครับ จนดึก นี่นะครับสำหรับงัวท่านใด มีปัญหาขาหัก นี่นะครับ นายแพทย์ทั้งนั้นครับผม มือใหม่ล้วนๆนี่ครับจับล็อก จักหน่อยแล้วก็เอาลูกมันกินนมครับ ส่วนรีดก็รีด ตัวให้เพิ่นกินเองล่ะครับ ดีครับ พอขาเพิ่นเซาเพิ่นสิได้ กินเองได้ ตัวนี้ก็รอหมอครับผม รอหมอมาใส่เฝือกให้
อืม
นี่ครับลูก KF31 ครับผม ออกใหม่ๆ ผิดพลาดแต่ว่าเหยียบขาหัก แม่ตัวนี้อยากดุครับแล่นไล่ส้นคนมัน แล่นมาแล้วก็เหยียบลูก นี่ครับแม่เพิ่นใหญ่ๆหนาๆเลยครับ จ่ายลูกงามอยู่ครับ แต่ว่าผิดแต่ว่า ดุไปหน่อย ขาเลยหักทำการพันไว้ นี่ครับ โทรถามหมอแล้วโอกาสหาย มีหลายครับโอกาสหาย
ดูมานี่แล้ว
ใส่เฝือกคือคนนี่แหละครับ นี่นะครับ แม่ก็อยากดุแน่มือนี้อยากนิ่งนะครับหมู่ว่านนี่พอได้เลย
อ๋อมือมือนี่
ดีด
เออมือนี่
ปอดมันสิครับ ปกติงัวออกมาแข็งแรงครับ ตัวนี้คันบ่ขาหักก็สิ ย่างได้ไวอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นออกหลังกำหนดสิบ
อืมอืม
สิบสามมื้อ แดงดีอยู่ครับ
ดำเลยครับ
ให้ลูกงามอยู่ครับผม KF31 ครับทายาท KF31 เนี่ยเพิ่นอยากย่างอยู่ครับนี่ คันขาบ่หักนี่ น่าสิย่างได้แต่หมู่บ้านพุ่นนี่
กินได้เองนะครับปันนี้
แต่ว่ากินเป็น
มีพระด้วยยังกินเป็นแล้วเนาะมือเดียว
ขาเพิ่น
นี่นี่หัวนี่หัวนี่
นี่นะครับขาพันไว้ก่อนครับรอหมอครับ มึงหมอเฮาครับ กองกันอยู่นี่หมด ก็จับล็อกมัดจักหน่อย แต่มื้อนี้อยากนิ่งอยู่ครับเมื่อวานนี่บ่ได้เลย นี่แหละครับถ้างัวท่านใดมีปัญหาขาหักก็ ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าบางตัวแม่บ่ดุแน่ก็สิบ่มีปัญหา ถือว่าก็ โชคดีได้ตัวเมียโชคร้ายก็ขาหัก
นี่
นี่ครับกินนมเป็ดแล้วป้อนยัดใส่ปาก สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ